ครับนี่คือความอัศจรรย์นะครับของ สิ่งที่คนไทยสมัยโบราณได้สร้างขึ้น นะครับเป็นความมหัศจรรย์อย่างมากนะครับ นี่ยอดเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นี่ ความสวยงาม นะครับทางด้านนี้นะครับ นี่ยอดพระเจดีย์ แล้วก็เดินรอบองค์พระเจดีย์นะครับด้านบนนะ เราก็จะได้เห็น นะครับตัวเมือง พระนครศรีอยุธยา นะครับที่อยู่ด้านล่าง นะครับนี่ เจดีย์เห็นเมืองเก่า ความสวยงามครับ นี่ สวยงามมากครับ พระเจดีย์ นี่ครับองค์พระ สวยงามมากจริงๆครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่คนโบราณได้สร้างไว้ได้ สูงได้ขนาดนี้ครับโน่นครับ ยอดพระเจดีย์ ความอัศจรรย์ของคนยุคสมัยโบราณนะครับทำขึ้นได้อย่างไรในเมื่อเครื่องจักรเครื่องกล ยังไม่ได้ทันยุคทันสมัยเท่ากับที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้ นี่เกิดเกิดขึ้นจากศรัทธาของ พุทธศาสนิกชน คนไทยนะครับนี่คือเจดีย์ นะครับ นี่ด้านข้างของวัดใหญ่ ชัยมงคล นะครับมีพระพุทธรูป นะครับรอบเลย นี่ครับ นี่นะสมัยโบราณความศรัทธาของ ประชาชนจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่เจดีย์องค์ซ้ายขวา ด้านหน้าของพระเจดีย์ครับ นี่ฮะ สวยงามงดงามมากครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ครับนี่ นี่ยอดของพระเจดีย์ครับ ครับความสวยงามนะครับ เจดีย์คู่ด้านหน้า ครับ ครับแล้วก็ พระองค์ใหญ่ด้านหน้าเจดีย์ครับ